ไฟไม่ออกนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าไฟออกเนี่ยมันจะมีไฟออกมาตรงนี้แล้วนะครับผม อันนี้คือไฟไม่มาเลยนะครับแสดงว่า ขดลวดน่าจะขาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้มัลติมิเตอร์วัดอีกทีหนึ่งนะครับ ดูซิว่ามันมีไฟหรือเปล่านะครับ ไม่มีนะครับไม่มีไฟนะครับ ไม่มีเลยนะครับ แบบนี้ขดลวดน่าจะไปแล้วนะครับผม ขดลวดไฟแสงสว่างนะครับ หรือว่าคอยแสงนะครับ คอยแสง คอยแสงน่าจะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้มิเตอร์วัดนะครับว่า ขดลวดขาดหรือเปล่านะครับ เส้นนี้เราจะจี้ไปที่โครงนะครับโครงรถ อีกเส้นหนึ่งเราจะจี้ไปที่ สายสีขาวนะครับ สายสีขาวไม่ติดนะครับ อีกเส้นหนึ่งเราจะจี้ไปที่สายสีเหลืองก็ไม่ติดนะครับผม โอเคแบบนี้ขาดชัวร์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอดคอยแสงออกมานะครับเปลี่ยนคอยแสงนะครับคันนี้ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับคอยแสงขาดนะครับ
นี่ต้องโซ่รถพี่น้อง ยางแล้ว
ครับผม ยานบ่อยนะ
ขับบ่อย โอ้ยรถ
ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็เจอสาเหตุแล้วนะครับที่ไฟมันไม่ออกนะครับมันเกิดจากขั้วตรงนี้มันหลุดนะครับผม ขั้วตรงนี้มันจะเป็น บัตรกรีติดไว้เฉยๆนะครับแล้วทีเนี้ย มันหลุดไปนะครับไฟเลยไม่ออกนะครับ ส่วนตรงที่มันหลวมๆเนี่ยเมื่อกี้ผมคลายน็อตออกนะครับผมว่าจะถอดไปเปลี่ยนนะครับแต่เพิ่นว่า พอผมคลายน็อตปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันหลุดออกมานะครับผมก็เลย ได้ทำการตรวจเช็คขดลวดนะครับปรากฏว่าขดลวดเนี่ยข้างในไม่ขาดนะครับ ขั้วมันขาดนะครับเดี๋ยวผมจับบัตรกรีเข้าไปแล้วเดี๋ยว
คูณสองค่ะ
ก็จะมาลองดูอีกทีนะครับน่าจะเป็นแค่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมได้เช็คขดลวดแล้วนะครับขดลวดไม่ขาดนะครับ แต่ว่าขั้วมันขั้วมันหลุดตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะต่อ อ่าบัตรกรีต่อเข้าไปนะครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะสตาร์ทแล้วก็ลองเช็คไฟดูนะครับ สตาร์ทแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คไฟดูนะครับผมจะใช้หลอดไฟนะครับ โอเคไฟไฟมาอยู่แต่ว่ามันไม่ค่อย สว่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องนิดนึง รอบเบาไป โอเคครับใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะว่าไฟมันอ่อนเกินนะครับต้องได้เปลี่ยนใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะถอดไฟแล้วก็เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ ไฟมันมาอยู่แต่ว่ามันอ่อนเกินนะครับ ขดลวดเสื่อมสภาพแล้วนะครับเดี๋ยวต้องได้เปลี่ยนขดลวดใหม่นะครับผม ครับเพื่อนๆครับเอ่อตอนนี้เราก็ได้ถอดมาแล้วนะครับสรุปคือตัวนี้เสียนะครับผมแต่ปัญหาก็คือว่าตอนนี้นะครับตอนนี้อะไหล่ตัวนี้มันไม่มีของนะครับเดี๋ยวถ้าไงเราก็จะรออะไรสัก สองสาม วันนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนใส่เข้าไปนะครับผม นะครับ มันไม่ขาดก็จริงนะครับแต่ว่ามันเสื่อมสภาพแล้วนะครับไฟมันออกนิดเดียวนะครับ ออกไม่เยอะถ้ากรณีแบบนี้ตัวนี้มันจะเสื่อมสภาพนะครับผม ให้เพื่อนๆนะครับทำการเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับของ ฮอนด้า ดรีม เนี่ยจะเปลี่ยนง่ายอยู่นะครับตัวนี้นะครับก็มีน็อตแค่สองตัวนะครับถอดน็อตออกแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ